สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำพื้นที่แปลงสวยทำเลเยี่ยมอีกหนึ่งแปลงนะครับ โครงการ Island นะครับ คลองสามสิบตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ที่แปลงนี้จะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ เกาะกลางน้ำทะเลสาบล้อมรอบด้วยธรรมชาติและบึงบัวนะครับ พื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่ขนาด สาม ไร่ หนึ่ง งาน สิบเก้า ตารางวานะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งพันสิบเก้า ตารางวานะครับ ราคาอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านบาทนะครับ พร้อมการพัฒนานะครับ ที่ตรงนี้จะแต่งสวนปูหญ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งต้นไม้ใหญ่และต้นมะพร้าวนะครับ ที่เราแต่งสวนไว้ให้รอรับลูกค้านะครับ ที่แปลงนี้นะครับเหมาะกับคนที่มีโครงการนะครับ ที่จะทำเป็นสวนอาหารหรือร้านกาแฟคาเฟ่เก๋ๆหรือทำบ้านพักตากอากาศนะครับ ไว้พักผ่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นบึงบัวนะครับ เป็นบึงบัวธรรมชาติทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้ซึ่งซึ่งผ่าปัจจุบันนี้เป็นวันที่สาม ที่สามสิบนะครับ เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พื้นที่ที่ผ่านหน้าฝนมาแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ด้านหลังของแปลงนะครับ เป็นธรรมชาติ สวยงามนะครับสำหรับคนที่หาพื้นที่ที่เป็นเกาะ ที่จะทำร้านอาหารหรือคาเฟ่หรือรีสอร์ทเล็กๆนะครับ บ้านพักบ้านตากอากาศนะครับ ที่การคมนาคมสะดวกสบายนะครับ ลักษณะด้านหลังของแปลงนะครับ จะเป็นเกาะเกาะที่อยู่กลางน้ำทะเลสาบนะครับ ด้านหลังของแปลงนะครับ จะเป็นบึงบัวนะครับ บึงบัวธรรมชาตินะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเกาะเป็นแก่งแก่งนะครับ อ่าซึ่งเป็น บ่อด้านหลังแปลงนะครับ จะเป็นที่สาธารณะนะครับ ด้านหลังของแปลงจะเป็นบ่อบัวบ่อธรรมชาติ ถ้าลูกค้าสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามหรือนัดดูแปลงที่ดินได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า หก สาม สาม แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก ขอบคุณครับ